เบิ่งถนนเส้นนี้ด้วย ออยอแยะอยู่ กับเสาไฟฟ้าเฮ็ดพอออยอแยะนี่ เฮ้ย กูถามมึงดูบักเปรตมึง กูบอกแล้ว กูบ่พอใจเติบเด้อ ที่กูนี่น่ะ เข้าใจไหม กูชื่อคนนายดิน เกิดบนดินทราย อิทธิพลังกูล มึงเบิ่ง มึงขุดดีๆ เด้อ คันหารถเกิดอุบัติเหตุ เอา หม่องนี้ หม่องนี้ เข้าใจไหม เวลาขุดข้างทางน่ะ เพิ่นบอกว่าอย่าไปขุดเลิก เข้าใจไป จำไว้ ขุดข้างทาง อย่าไปขุดเลิกเด้อ จำไว้ แล้วล่าสุดหม่องนี้เด้ เอา ยังสิเฮ็ดคือเก่า แล้วแต่สูเด้อ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่ กูบ่รู้นำสูเด้อ สกลนครนี่ หม่องกูปักหมุดไว้นี่ ปักป้าย นั่นคิวว่าง ละ